สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับ <laughs> ไปครับห่างหายไปนานครับช่วงนี้ ตั้งแต่ยิงชะโดได้ตอนนั้นก็โอ้โหฝนตกแทบทุกวันเลยครับ ไม่มีเวลาออกหมายเลยครับ จะออกหมายพอออกหมายไปก็แป๊บเดียวก็ฝนไล่ครับ ช่วงนี้ก็ หาตัวยากครับ ปลาเนาะ ตอนนี้น้ำก็ผมก็เลยว่าพามาหาเลาะสำรวจดูแต่แถวนี้คลองแถวบ้านดู เผื่อจะมีแต้ม ให้ได้ยิงบ้างครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะมานไหมห่างหายไปนานเลยครับเพราะว่า <laughs> โอ้ช่วงนี้หาตัวยากครับปลาก็กำลังหาจับคู่ด้วยเนาะบางทีไปก็เจอแต่ลูกคอกครับ ก็ไม่อยากยิงครับ ปล่อยให้มันเลี้ยงลูกไปโตไปก่อนนะถึงจะยิงมันครับ ตอนนี้ก็ถ้าเรายิงเอามันก่อนก็มันก็ไม่มีอะไรดู เฝ้าลูกมันมันก็ถูกพวกปลาใหญ่ๆตัวอื่นกินหมดเนาะ ก็อย่างว่าแหละครับ เราก็ปล่อยให้มันโตก่อนค่อยยิงชะโด ทุกตัวครับ ถ้ามีลูกคอกผมก็จะไม่ยิงนะถ้าปลาที่มีลูกคอก แต่วันนี้ก็หาเลาะดูแต่สำรวจพาพี่ๆนะมาหาสำรวจดูก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะไปลุ้นไปติดตามรับชมด้วยกันครับ วันนี้ก็ใช้ มินิชัก50มานะปีกโรลเลอร์เปลือยครับ ตัด17เซนครับตัวนี้ตึงๆเลย แต่ว่ายางตัวนี้นานมากแล้วเก่ามากแล้วนี่เป็นปีแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นมาติดตามรับชมด้วยกันนะว่าวันนี้ผมจะมีแต้มฝากพี่ๆนานาหรือเปล่า <laughs> ห่างหายไปนานนะไม่รู้ว่าฝีมือจะยิงแม่นหรือเปล่านะจะยิงได้ตัวหรือเปล่าเนาะน้ำก็ไหลรินๆครับนี่ไหลไม่แรง ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะไปลุยกันเลยครับ ทุกปีจะได้ยิงปลาสลิดนะครับจะได้ยิงตลอดเลยนะแถวเนี้ยหมายเนี้ยสลิดใหญ่ๆด้วย แต่ปีนี้มาเงียบผิดปกติครับ ไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่าทีนี้เขาสูบด้วยเนาะน้ำมันแห้ง ก็ยังไม่เห็นตัวเลยครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยถ้าไม่เจอเราก็ย้ายหมายไปเรื่อยๆครับ หาเลาะดูไปเรื่อยๆลองสำรวจดูครับ จะมีตัวหรือเปล่าเนาะไปครับ ช่วงนี้หาตัวยากมากครับนะ เพราะช่วงนี้น้ำก็เต็มทุ่งนานะเหมือนปลามันจะขึ้นไปตามทุ่งนาหมดด้วยครับ หาวางไข่เนาะจับคู่วางไข่ครับในนี้ก็ไม่ค่อยจะเห็นเลยนะ ไม่เจอครับไม้ปลาบัว ริมคลองเมื่อกี้ก็ไม่เจอเลยครับ <laughs> เนี่ยดูครับทุ่งนานะ เขียวขจีน้ำเต็มทุ่งนาแล้ว เดี๋ยวรอดูตอน มันละ ประมาณกลางๆเดือนสิ้นเดือนนี่แหละครับ ต้อง จะได้ใส่เบ็ดแล้วครับนะปล่อยให้ลูกปลามันโตก่อนนะช่วงนี้ตามทุ่งนาปลาก็ พวกลูกปลาช่อนก็ใส่นิ้วโป้งครับใช้นิ้วชี้ละ เห็นตามทุ่งนาเยอะเลยครับ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนก็น่าจะโตพอได้ใส่เบ็ดแล้วครับ ถ้าใส่ช่วงนี้ปลามันเป็นลูกคอกเยอะครับผมก็ไม่อยากจะใส่นะ ก็เดี๋ยวหากิน หาใส่เบ็ดบ้างละทีนี้เพราะช่วงนี้หาปลายากครับหน้าฝนแล้วก็ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดู ฝนน้ำเยอะครับปลามันก็จะขุ่นๆนะน้ำในบ่อหรือในคลองอะ บ่อธรรมชาติเนี่ยมันก็จะขุ่นๆมันจะมองตัวยากครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะขุ่นนะ มันจะออกสีเหลืองเข้มเลยนะข้นเลยนะมองตัวยากครับ ดูครับวันนี้ก็พาพี่ๆน้ามาเลาะสำรวจดูเฉยๆครับแต่ว่าปลาก็ยังไม่ค่อยเจอเนาะ ตามคลองก็ยังไม่ค่อยเจอครับเงียบมากเลยวันนี้นะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งเขาก็สูบหมดนะครับสูบจับด้วยปลามันก็ ยังไม่โตทันยังโตไม่ทัน <laughs> วันนี้ก็เลยหาพอสำรวจดูคร่าวๆดูครับ เผื่อจะได้ ลองดูว่า จะได้ยิงสักแต้มไหม <laughs> จะได้ยิงสักนัดสองนัดไหม นะครับ หาเราดูกันต่อครับ <laughs> แดดไม่มีเลยครับนะ เนี่ยครับฝั่งนู้นก็ตกแล้วนะฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งข้างหน้าเนี่ยแหละครับ ฟ้ามืด นี่ต้นข้าวครับ วันนี้มาสำรวจดูครับ ปลายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ มันอยู่ตามทุ่งนาหมดครับ น้ำก็เต็มทุ่งนาแล้วจะได้ใส่เบ็ดแล้วครับ ไม่เกินสิ้นเดือนครับ <laughs> ตอนนี้หาเราสำรวจดูไปเรื่อยๆก่อนครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูหมายใกล้บ้านดีกว่าครับเผื่อจะได้ยิงนะ โดนไหม โอ้ยไม่โดน โอ้ยลูกดอกตีหัวเปล่า โอ้ยลูกดอกเฉลบ <laughs> สรุปครับนะวันนี้แห้วเลยครับนะโอ้แดดก็ไม่ออก ตั้งแต่ยิงชโดได้ EP นั้นก็ EP ที่แล้วก็ คือฝนมันตกตลอดเลยเนาะ หมายชโดก็แทบจะไม่ได้ไปเลยเพราะว่าถ้าไปหน้านี้ก็ไม่อยากคิดครับทางเขาทำคลองใหม่เนาะ เขาสโลปหน้าดินนะ โห ไม่ได้แน่นอนครับยาก วันนี้ก็เลยหาเลาะดูแถวบ้านก็อย่างที่เห็นครับ วันนี้ก็ยิงไป2นัดนะ นัดแรกก็น้ำมันเหลืองนะมันมองตัวยากครับน่าจะปลาสลิดแหละแต่ตัวไม่ใหญ่นะนัดที่2ก็เหมือนกับลูกเฉล็บก็ไม่โดนอีก สรุปยิง2นัดไม่โดนครับวันนี้เจอแค่2แต้มนะ ปลามันตัวไม่ใหญ่ครับมันยิงยากเนาะน้ำขุ่นด้วยมองยากด้วย แดดก็ไม่ออกไม่มีอะไรเป็นใจแล้ววันนี้ ก็ นี่ก็ แห้วตามเดิมครับ เพราะว่าช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ออกหมายก็เพราะว่าอย่างนี้แหละครับมันหาตัวยากเนาะปลามัน มีลูกคอกแล้วก็มัน อุ้ยลูกคอกเยอะมากครับปีนี้เห็นแบบโอ้โหตามทุ่งนานี่ยิ่งเยอะเลยครับ เนี่ยครับตามทุ่งนานะข้าวก็กำลังเขียวเลยครับ ฟ้าก็ครึ้ม เป็นอาทิตย์แล้วครับ แดดออกนิดนึงก็ครึ้มเหมือนเดิมครับนะ ก็ อย่างว่าแหละครับ ออกไม้แบบนี้เนาะ ปลาธรรมชาติเนาะมันหายากอยู่แล้วครับ ถ้าใครหาได้ช่วงนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากแล้วนะ <laughs> เพราะแถวบ้านผมมันไม่มีอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆไม่มีแม่น้ำใหญ่ๆที่ปลามันจะเหลือเยอะเนาะพอเข้าหน้าแล้งมันก็แห้งหมดครับ พอน้ำมาใหม่ก็ต้องรอเป็นเดือน รอให้ปลามันโตนะถึงจะได้มีตัวยิงให้ยิงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเล้าเบ็ดทำเบ็ดแล้วครับไว้ใส่เบ็ดตามทุ่งนานะครับ <laughs> แต่วันนี้พาพี่ๆน้าออกมาสำรวจดูลาวๆเฉยๆครับว่ามีปลาหรือเปล่าก็ยังไม่มีเนาะ ก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าไว้ไปหาเลาะใหม่ครับวันนี้ ก็ถือว่าออกไม้ในรอบโห เกือบเดือนน่ะ <laughs> หายประมาณ10กว่าวันมั้ง15 วันได้นะ หายไปนานครับว่าช่วงนี้หาตัวยากเนาะไม่เป็นไรโอเคครับแล้วนะวันนี้ก็คงกินแห้วครับมาอัปเดต ดูว่ามีปลาแล้วก็ยังไม่มีเนาะแต่วันนี้ก็ กลับแล้วครับมันแดดมันไม่ออกนะมันไม่มีแดดแล้ว กลับไปพักผ่อนครับไปแล้ว วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าว่าผมจะมาหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือฝากพี่ๆนะครับเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ